อ่ะมาต่อกันที่วิธีการใช้ฮอร์โมนผลไม้นะคะ ซึ่งวิธีการของ Sayrung เนี่ยเป็นวิธีการลูกทุ่งอยู่นะ เพราะว่า Sayrung ยังทำอุปกรณ์ที่ใช้เป็นตัวช่วยในการที่จะให้อาหารทางน้ำเนี่ยไม่สำเร็จนะคะ ซึ่ง Sayrung มีสายยางดำๆเห็นไหมคะเนี่ยค่ะ Sayrung ก็มีขวดที่ Sayrung เคยทำให้คลิปให้ดูว่าเป็นสปริงเกอร์จากวัสดุเหลือใช้คือจากขวดน้ำยาล้างห้องน้ำอะค่ะ ตัวนั้นแหละ Sayrung จะเอามาทำอุปกรณ์ให้อาหารทางน้ำแต่ว่ามันยังทำไม่สำเร็จ ตอนนี้ก็เลยต้องใช้วิธีการลูกทุ่งไปก่อนด้วยการที่เอาฮอร์โมนผลไม้ก่อนใช้ให้เราเขย่าขวดนะคะฮอร์โมนผลไม้ค่ะ ให้เราเขย่าขวดแล้วเราก็เปิดฝาค่ะ แล้วก็เทลงไปในน้ำอย่างนี้เลยค่ะ เทลงไป เทลงไปในน้ำผสมน้ำเรียบร้อยเลยค่ะ เทลงไปในน้ำถังใหญ่ถังเล็กได้หมดเลยนะคะ อันนี้ Sayrung เอาถังไซส์ที่เราถือไหวอ่ะ ไม่ได้ซีเรียสเรื่องถังนะคะ เพราะเราให้ต้นละขวดอยู่แล้ว Sayrung ทำพวกฮอร์โมนพวกนี้มาสำหรับเขาต้นละขวด Sayrung มี18ต้น Sayrung ก็ทำ18ขวดประมาณนี้ค่ะ เสร็จแล้วไอ้เห็นไหมกากสับปะรดที่เหลือนี่ค่ะ Sayrung จะเอาไปใส่ EM แล้วก็เอาไว้ใช้รดเขาวันพรุ่งนี้ค่ะ ให้ EM หมักอีก1คืนนะคะ เราไม่ทิ้งนะคะ กากสับปะรดเนี่ย Sayrung ไม่ทิ้ง Sayrung จะเอา EM หมักเขาอีก1คืนค่ะ หมักอีก1คืน แล้วก็จะเอามาลดพรุ่งนี้ วันนี้วันเสาร์พรุ่งนี้วันอาทิตย์ลดได้อีกนะคะโอเคหลังจากนั้นนะคะ เราก็ยกถังน้ำค่ะ เทรอบวงโคนเนี่ยค่ะ เทรอบวงโคนต้นมะยงชิดอะค่ะ นี่ค่ะ เทรอบวงโคนต้นมะยงชิดเลยนะคะ เทรอบวงแล้วเดี๋ยวเรารดน้ำซ้ำอีกทีหนึ่งนะคะ เราก็เทรอบวงโคนต้น แล้วเดี๋ยวเราก็รดน้ำซ้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะ เดี๋ยวจะหาว่าลุง Sayrung รดรอบต้นอะไรเนี่ยค่ะ คือรอบโคนต้นมะยงชิดนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะเขากำลังออกดอกนะคะ Sayrung ไม่สามารถที่จะฉีดพ่นให้อาหารทางใบ หรือทางช่อดอกและก็ทางลูกได้ เพราะตอนนี้คือมีลูก แต่ว่ามีดอกบานไม่สามารถฉีดได้ค่ะ เราต้องเปลี่ยนมาเป็นให้อาหารทางดินแทนค่ะ ตอนนี้ก็นี่คือวิธีการใช้งานอาหารที่ปลอดสารเคมีที่ Sayrung นำมาใช้กับสวนมะยงชิดของ Sayrung นะคะ ที่เหลืออีก2ขวดจะเป็น EM เดี๋ยว Sayrung จะให้ดูคลิปถัดไปค่ะสวัสดีค่ะ